สวัสดีเพื่อนเช่นก่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาลงงอชนะครับไปดูหนังนะครับออนเดินทางข้ามสะพานตั้งเกล้านะครับหงอก็ถามไทยแท็กซี่นะครับว่าน้ำท่าบริบูรณ์ไหมฝนตกไหมนะครับ อากาศดีไหมในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะครับจะเป็นปกติที่ลุงจะถามนะครับมาถึงแล้วนะครับหน้าเซ็นทรัลครับปิดประตูรถจังแบวเผานะครับ ลุงหงอก็เดินมาถึงเซ็นทรัลรัตนทิบูตนะครับแล้วเดินเข้าไปก่อนผมล่วงหน้ามาก่อนแล้วนะครับ ผ่านการตรวจกงสุลสตาร์กรนะครับและเข้าประตูนะครับ หลังจากเข้าประตูเลี้ยวซ้ายทันทีนะครับจะมาบ่อยมากนะครับ ก็คือกดลิชนะครับ ก็ไปที่ประตูลิชเปิดนะครับ ไปที่ไหนเอ่ย ไปที่ชั้น3นะครับปิดประตูลิชครับผมพังโผล่แล้วครับ ซื้อตั๋วทันทีนะครับ ก็คือดรสเตรนนะครับ แล้วก็เดินกลับมาดูนิดหน่อยว่า
ขึ้นมาไม่ถูกแน่เลย
ทั้งสองท่านเนี่ยเดิน
เฮ้ย
มาถึงหรือยังหรือหลงหรือเปล่านะครับ
สุดโป๊ะ
ก็เลยมาเก็บรายละเอียดนะครับ ผลปรากฏว่าแพมแพมแพมแพ
เฮ้ยเก่งว่ะ
มแปมแปม
เก่งเก่งมาก
เจอกันพอดีครับผมมาพอดีครับผมเอา
นี่ครับไปไหนคุณตีห้องน้ำ
ก็ ทำการแจกแจงนะครับ ว่าถามเข้าห้องน้ำหรือเปล่านะครับชุมตรีนะครับ ส่งบัตรตรวจตรานะครับ
จะเข้าห้องน้ำก่อนเหรอ
เรียบร้อยแล้วก็
ออกก่อนสิ
ส่ง ธนบัตรนะครับ เงินแคชนะครับ ให้กับลนงอชนะครับไปนะครับ
ไป
ก็เข้าซุ้มประตูไปนะครับ
ครับผมรอครับ
ช่วงนี้นะครับก็
เอ
มาหนังเพิ่งเข้าฉายนะครับ
เออ
เราก็มีโอกาสได้มาดูร่วมกันนะครับ
นี่ครับได้แล้วครับเสื้อ
ก็เป็นหนังไซไฟมาเวลนะครับ ได้ตั๋วแล้วก็ถ่ายบรรยากาศนะครับ นี่คือความโอ่อ่าอลังการการสร้างทีเดียวเลยนะครับสำหรับโรงหนังนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โรงเจนะครับ
จะเข้าเปล่าน้ำอ่ะ ดี
เดินหาทางไปนะครับก็ถามเช็คกับชมตรีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนักท่องเที่ยวว่าเข้าห้องน้ำหรือไม่อ้าวเราเข้ามาเจอประตูนะครับดำปิดผีอย่างนี้เป็นอันรู้กันว่าจะต้องปิดโทรศัพท์ให้เรียบร้อยก่อนเข้ารนนะครับ
ต้องเตรียมตัวมาไม่ใช่ จะมาเข้าตอนนี้นะครับคุณตรี
แต่ผมเข้า